วันนี้ก็ random นะคะจักรวาลกำลังจะส่งนะคะความช่วยเหลือใดเข้ามาหาคุณนะคะเข้ามาในชีวิตคุณ นะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยรอคอยขอพรอะไรอย่างนี้เนาะขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ วันนี้จะเปิดไพ่ให้สองสำรับนะ คอร์สไพ่ยิปซีก็ยังเปิดอยู่นะคะแต่ว่าขอรบกวนนะคะ อ่านรายละเอียดดีๆนะคะก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าการที่เราจะเรียนจริงจังหรือว่าชำระเงินกับการลงเรียนอะไรควรจะทราบรายละเอียดดีๆนะคะนั้นอ่านรายละเอียดเพราะ <laughs> คนไม่ค่อยชอบอ่านรายละเอียดนะ ขอไพ่เราเข้าขึ้นมาก่อน3ใบ ที่เป็นอันนั้นเลยนะคะ เมนหลักที่คุณกำลังจะได้ Shower of Abundance โอ้ยเลิศมากฉันชอบมากเลย นะคะ ใบที่3นี่อะไร Assertiveness เดี๋ยวค่อยแปล มีความเป็นสีสันมากเลย มาดูนะคะอะไรจะเชื่อมต่อกับการช่วยเหลือนะคะที่คุณกำลังจะได้รับวันนี้มากับ Dream ของแบบความเป็นเข้าสู่คริสต์มาสนะคะกับ <laughs> ฤดูเมืองหนาวนะคะใบไม้ กับพ่อพิฆเนศปาง เดี๋ยวนะจำชื่อไม่ได้ ปางเสวยสุขค่ะ ทุกอย่างจะมาแบบง่ายดายสาธุนะคะได้วันนั้น <laughs> ไม่ว่าจะเป็นแบบความมั่งคั่งความร่ำรวยต่างๆนานาเสวยสุขนะคะได้มาแบบง่ายๆไม่ต้องแบบเหนื่อยยากอย่างนี้นะคะสาธุ ใครเจอคลิปนี้ขอให้คุณโชคดีนะคะได้รับพรดีๆนะคะถ้าใครที่ดู นั่นถ้าไม่เห็น องค์ท่านนะคะก็แบบซูมเข้าไปเอาเนาะ มาดูสำหรับคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้นะคะสิ่งที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากเบื้องบน ว้าวขึ้นมาเลยบางคนนะคะแน่นอนคุณจะได้รับคำว่าโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ความสัมพันธ์ใหม่นะคะที่คุณรอมานานแล้ว นะ คุณจะมีเซนส์บางอย่างรับรู้ได้บางคนมีแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีไวนี่ที่ดีมากกำลังสื่อสารกับคุณไกด์กับคุณอยู่นะคะ บางทีบางคนโอกาสมันมาแล้วนะแต่คุณไม่คว้าก็มี นะคะ อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยกลัวทำได้ไม่ดีพอหรือรู้สึกว่ายังไม่อยากจะ take action ก็มีสำหรับบางคน นะแต่หมอโบดูแล้วอ่ะบางคนเหมือนรอคอยความสัมพันธ์จากใครสักคนหรือบางคนรอคอยโอกาสนะคะจะมีผู้หญิงช่วยเหลือคุณนะคะเชิงแบบว่าบุคลิกเหมือนคุณแม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือทางด้านจิตใจไม่ว่าเป็นช่วยเหลือทางด้านสถานการณ์ก็ตามนะคะหรือว่าเป็น divine ผู้หญิงนะคะถ้าเป็นพระแม่ก็จะเป็นพระแม่ ปารวตี พระแม่สรัสวตีพระแม่กาลีไปอย่างเงี้ย บางคนก็เป็นสายมูนะเอาละค่ะ จักรวาลจะกำลังจะส่งสิ่งใดมาให้คุณหมอว่าคุณน่ะรู้ว่าคุณต้องการอะไรแล้วคุณก็รอได้สักพักนึงแล้วมันเป็นไปได้ทั้งในเรื่องของงานแล้วก็ความรักนะมาดูสิคะ ขอ clarify หน่อยนะ อิทธิพลนี้3 เดือนนะคะ ว้ายเงินค่ะชอบมากเลย กระดิ่งฉันอยู่ไหนเดี๋ยวนะ กระดิ่งแม่อยู่ไหนอะบูโน่ ไม่ได้นะเนี่ยลูก ชอบมากนะคะความเป็น10เหรียญมาเต็ม การเงินที่มั่งคั่งร่ำรวยจริงๆนะคะสมกับสิ่งที่แบบ ท่านให้คุณนะคะหรือว่าเบื้องบนให้ แต่ต้องระวังนะคะการขัดแย้งในเรื่องของผลประโยชน์นะคะ มีก็มีปัญหาไม่มีก็มีปัญหานะ อ่ะ บางคนนะคะอาจจะได้เงิน จากเขาเรียกว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ก็ได้หรือว่าเป็นคุณพ่อนะคะหรือว่าได้มรดกหรือว่าได้เงินจากตำแหน่งงานหรือว่าคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะนี่ บางคนก็มีโอกาสนะคะที่จะเกี่ยวข้องกับตำแหน่งงานนะคะได้เพิ่มเงินได้โบนัส หรือว่าได้เลื่อนตำแหน่งนะคะมันโดดเด่นชัดเจนมากบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับ การเดินทางที่เป็นเกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยเช่นกันนะคะแต่การเงินของคุณจะมั่นคงมากๆหมอโบบอกเลยบางคนมีโชคลาภเข้ามาด้วยแต่โชคน่าจะมาจากการเดินทางนะคะโชคน่าจะมาจากการเดินทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเยอะมากนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณเยอะมากบอกไว้เลย เอาละค่ะมาดูหน่อยนะคะว่า สิ่งที่คุณจะได้รับความช่วยเหลือหมอโบเห็นมันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานานแล้วคุณรอโอกาสคุณจะได้สิ่งนั้นแล้วคุณมีอีกหนึ่งสิ่งมันเป็นอุปสรรคขอดูหน่อยอุปสรรคมันคืออะไรแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะค่ะ อุปสรรคในการแก้ไขปัญหานะคะคุณอาจจะมีปัญหาอยู่ตอนนี้ติดติดขัดขัดหรืออะไรต่างๆนานาคุณจะได้รับการแก้ไขแล้วก็ความช่วยเหลือจากใครนะคะ จากผู้ที่มีประสบการณ์นะคะหรือ จากความสามารถภายในของตัวคุณเองก็ตามนะคะนี่แหละ เลิศมากเลยทีนี้เรามาดูนะคะว่านี่ความช่วยเหลือที่มาในลักษณะของจอยความสุขแล้วก็อาบไปด้วยความมั่งคั่งร่ำรวยโอ้สาธุนะคะอ่ะมาเริ่มกันที่ใบแรก ว้าว ใบแรกของคุณนะคะจากความช่วยเหลือนะคะที่คุณจะได้รับมันจะทำให้คุณนะมีความสุขนะคะแล้วก็ความสุขคือพลังอันสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใดมันเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์ว่าทุกอย่างมันเป็นไปด้วยความแบบเป็นไปได้ความสุขเกิดจากการชื่นชมของขวัญในแต่ละช่วงเวลา นะจง enjoy แล้วก็ใช้ ช่วยให้คุณเนี่ย การที่คุณ enjoy แล้วก็มีความสุขมันจะช่วยให้คุณดึงดูดแล้วก็สร้างช่วงเวลานะปัจจุบันแล้วก็อนาคตของคุณได้ นะให้อยู่ในระดับสูงสุดที่มันเป็นไปได้ด้วยดังนั้นสิ่งที่คุณอยากจะได้สิ่งที่คุณอยากจะดึงดูดแล้วก็ได้ความช่วยเหลือเร็วๆนั่นก็คือให้คุณนะสร้างนิสัยแห่งความสุขขึ้นมาจากสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวคุณเลยณตอนนี้นะคะ มาดูสิ่งที่2ค่ะ อันนี้หมอโบชอบมากๆเลยนะคะมันเป็นฝักบัว <laughs> shower นะคะ shower abundance นะคะคือเพื่อรักษาสถานการณ์ทางด้านการเงินของตัวคุณก่อนอื่นให้คุณเหมือนก่อนอื่นอะ เหมือนตัวเราเองมีความกังวลนั่นแหละอย่างที่บอกไปมีความทุกข์ความเครียดความกังวลเรื่องเงินใช่ไหมคุณต้องการความช่วยเหลือเรื่องนี้ เนาะ ไม่ว่าคุณจะมีความกังวลนะคะเรื่องเงินของคุณมา แล้วทีเนี้ยจักรวาลจะช่วยคุณแล้วก็ให้คำแนะนำคุณเพื่อ แสดงถึงวิธีการสร้างแล้วก็การยอมรับถึงความอุดมสมบูรณ์เมื่อเราทำงานร่วมกันสถานการณ์ทางการเงินของคุณจะหายเร็วที่สุดเท่าที่คุณจะอนุญาตหมายความว่าไงทำงานร่วมกันคุณนะคะจะต้อง สร้างแรงดึงดูดทำงานร่วมกันกับจักรวาลไม่ใช่แค่รออยู่เฉยๆนะคะดึงดูดมีโฟกัสนะคะคิดบวก การเงินไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรอยู่มันจะสามารถจัดการได้ให้คุณจะต้องเชื่อมั่นด้วยสร้างแรงสั่นสะเทือนนะคะตั้งเป้าหมายสร้างโฟกัสของตัวเองว่าตอนนี้คุณมีปัญหาอะไรอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะบรรเทาเบาบางคุณจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองนี่คือการที่คุณจะต้องทำงานร่วมกับจักรวาลคือการศรัทธาด้วยนะคะนี่คือหนึ่งส่วน ความช่วยเหลือหนึ่งแหละคือการเงินของคุณด้วยเช่นกันมาดูสิ่งที่3ค่ะ สิ่งที่3ของคุณนะคะจักรวาลจะช่วยคุณในเรื่องของการกล้าแสดงออกด้วยสถานการณ์นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรอยู่สถานการณ์ตอนนี้มันสามารถที่จะรักษาได้นะคะหรือ อะไรก็ตามนะคุณสามารถที่จะบำบัดกับสิ่งที่คุณเจอได้ความอ่อนโยนแล้วก็ความรักตามที่คุณร้องขอ นะเหมือนคุณได้รับการรักษาจากแพทย์นะคะหรือว่า คุณต้องการกำลังใจคุณหรือว่าคุณต้องการให้สุขภาพของคุณแข็งแรงก็ตามความจริงแล้วเนี่ย นะ คือคุณอาจจะต้องแบบ พยายามนะคะ พูดในความจริงนะคะพูดความจริงแล้วก็มอบความแข็งแรง นะให้กับตัวเองอยู่เสมอ ฉันเข้มแข็งฉันแข็งแรงฉันสุขภาพดีอย่างเงี้ยเพราะว่าอะไรจักรวาลเขาช่วยคุณ support คุณให้มีสุขภาพจิตและกายที่แข็งแรงตอนนี้เพราะว่าอะไรเขายืนอยู่เคียงข้างคุณณตอนนี้เลยนะคะอาจจะเป็นแบบส่งนางฟ้ามาช่วยเหลือหรือต่างๆนานาก็ตาม whatever เอาละค่ะความช่วยเหลือนี้กำลังจะมาขอให้ทุกคนนะคะโชคดีกรุณากด subscribe ไลค์แชร์ยืนยันนะคะความช่วยเหลือจากเบื้องบนที่คุณกำลังจะได้รับด้วยนะคะ love ๆค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ คอร์สไพ่ยิปซีนะคะ รุ่นที่ 13 นะคะ เปิดลงทะเบียนแล้วนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนี้นะคะ สนใจทักมาได้นะ เราจะเรียนกันนะคะ 12 13 14 นะคะ มกราคมปี 67 นะคะ ปีหน้าเลยทีเดียว คุณจะได้อะไรนะคะ จากคลาสนี้ คุณจะได้อันดับแรกเลย คุณจะได้ไพ่ <laughs> คุณจะได้ไพ่นะคะ 1สำรับ คุณจะได้เอกสารนะคะ แล้วคุณก็จะได้ สร้อยหินนะคะสร้อยหินมงคลนะคะ เป็นพลอยตาเหี่ยวนะคะ รุ่นนี้ถือว่าเป็นของขวัญนะคะ มาเติมพลังงานชีวิตด้วยการเติมความรู้นะคะ สู่ประตูของปี 67 กันนะคะ ไม่ว่าคุณนะคะจะเรียนไปแบบว่าต่อเติม หรือว่าเรียนเพื่อปรับ เขาเรียกว่าปรับทัศนคติก็ได้นะ หรือว่าเรียนไปเป็นความรู้อะที่มันติดตัวเราไปจนตาย <laughs> นะคะ มันไม่หายไปไหน แล้วก็คุณสามารถนำความรู้นี้ไปประกอบอาชีพได้นะคะ ได้จริง หรืออาชีพเสริมอาชีพหลัก หรือว่าเป็นการสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มโลกออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะเรียนไปใช้ประโยชน์ส่วนตัว หรือว่าช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้เช่นกันนะคะ ในคลาสนี้นะคะ รายละเอียดจะเยอะมาก ดังนั้นสามารถทักหารายละเอียดที่ ขอรายละเอียดกับแอดมินได้ มีระบบแบ่งจ่ายด้วยนะคะ มีระบบแบ่งจ่ายด้วย แล้วก็สิทธิพิเศษส่วนลดมากมายเลยทีเดียวก่อนสิ้นเดือนธันวานี้นะ เป็นการแบบส่งท้ายนะคะ แล้วก็ร่วมนะคะ นับเขาดาวไปด้วยกันนะ โอเค แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ ในคลาสนี้จะต้องบอกว่ามันเป็นการสอนออนไลน์ก็จริงนะคะ แต่ว่า เพราะว่าหมอโบอยู่นอร์เวย์ บางคนน่ะจะมีแบบปัญหากับคำว่าเรียนออนไลน์ คือเราจะสอนกันสดๆนะคะ ในกลุ่มห้องเรียนของเรา แล้วก็พูดคุยนะคะ แล้วไม่เอาคลิปเก่าไปให้คุณนะคะ หมอโบจะอัดคลิปใหม่ทั้งหมดเลยในการสอนเนี่ย ให้พวกคุณได้ไปทบทวน แล้ววันที่สมัครนะคะ คุณจะได้ทุกอย่างครบ แล้วคุณจะได้คลิปเตรียมตัวนะคะ 3 คลิปด้วยกันนะคะ เป็นคลิปพื้นฐานเพื่อไปฟังปรับเวลาเราเวิร์กช็อปเราจะได้แบบว่าคล่อง แต่ว่าวันที่เราเรียนเราก็จะสอนอีกรอบหนึ่ง คุณไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมานะคะ เราสอนให้จนแบบตั้งแต่ basic เลยนะคะ จนไปถึงแบบ master นะคะ ก็คือว่าดูดวงเป็นตอบทุกคำถามของลูกดวงได้ เอาตัวรอดได้ <laughs> นะคะ ยังไงก็คือทักมานะคะ love ๆค่ะ